ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ด่วนเลยนะสะเทือนวงการฟุตบอลไทยงานนี้มาดามแป้งโพสต์ช็อตโดยตรงถึงทางเอริค คาห์ลผนึกกำลังกับทีมชาติไทยในการคัดบอลโลกในครั้งนี้ โดยการนี้ด่วนนะฮะสะเทือนวงการฟุตบอลไทยเมื่อทางมาดามแป้งโพสต์ช็อตนะฮะงานนี้แฟนบอลไทยเตรียมชมแบ็กซ้ายคนใหม่ทัพช้างศึกได้เลยล่าสุดนั้นมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำว่าที่นายกสมาคมฟุตบอลไทยคนใหม่โพสต์ภาพนะฮะพร้อมข้อความ โทรตรงหาเอริค คาห์ลแบ็กซ้ายทีมชาติสวีเดนเข้าสู่ทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกประเดิมนัดแรกพบทีมชาติจีน 16 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้โดยข้อความจากมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำระบุเลยนะว่าแฟนรอรุ้นได้เลยมาดามแป้งทาบทามเอริค คาห์ลช่วยทีมชาติไทยลุยคัดบอลโลกเอเชียนคัพซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยทำเอาแฟนบอลรอลุ้นกันทั่วหน้านะฮะล่าสุดต่อสายตรงทาบทามเอริค คาห์ลแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนมาช่วยทัพช้างศึกเพื่อจะลุยนะฮะศึก2รายการสำคัญทั้งฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 และก็เอเชียนคัพรอบสุดท้ายโดยเบื้องต้นนักเตะมีความสนใจแต่อยู่ในระหว่างปรึกษากับครอบครัวอีกครั้งซึ่งงานนี้มาดามแป้งผู้จัดการทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยได้กล่าวเลยนะว่าแป้งเชื่อในเรื่องของความจริงใจเสมอในรายของเอริค คาห์ลเองก็เหมือนกันกับผู้เล่นลูกครึ่งคนอื่นๆที่แป้งติดต่อไปพูดคุยด้วยเป็นกันเองนะฮะเพื่อแสดงให้เห็นนะว่าทีมชาติไทยยินดีต้อนรับน้องเข้าสู่ทีมเพราะเรานั้นมี2รายการสำคัญรออยู่ทั้งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและก็เอเชียนคัพรอบสุดท้ายซึ่งเบื้องต้นจากการพูดคุยน้องก็มีความสนใจที่จะมาเล่นให้กับเรา เพราะมีความเป็นไทยแต่ก็ยังขอเวลาและก็ปรึกษากับครอบครัวกันอีกครั้งหวังว่าเราจะได้รับข่าวดีเพราะว่าแป้งเชื่อว่าด้วยคุณภาพและอายุของเอริค คาห์ลนั้นจะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญให้กับเราทั้งในตอนนี้และก็ในอนาคตเหมือนกับนิโคลัสนิกเมเคลสันที่แป้งติดต่อพูดคุยจนสำเร็จและกลายเป็นตัวเลือกสำคัญให้กับทีมชาติไทยมาดามแป้งได้กล่าวปิดท้ายสำหรับทางเอริค คาห์ลอายุ 22 ปีนะฮะมีคุณแม่เป็นคนไทยและคุณพ่อเป็นคนสวีเดนโดยเป็นอดีตผลผลิตจากทีม AIK สโมสรชื่อดังแห่งสวีเดนก่อนจะย้ายมาค้าแข่งกับ AGF อาร์ฮุสทีมในซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กตั้งแต่ปี 2021 และก็ได้รับโอกาสอย่างสม่ำเสมอที่สำคัญเองยังคงเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติสวีเดนมาแล้วในรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับเอาเรื่องยังไงทีมญี่ปุ่นฟอนตาเล่โพสต์ Head to Head เจอกับทีมไทย 4 ครั้ง โดยงานนี้ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขัน AFC Champions League 2023 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม I นัดที่ 3 โดยคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่าง BG ปทุมเตรียมตัวตัวแทนจากประเทศไทย พบคาวาซากิฟรอนตาเล่ดีกรีแชมป์เจลีกสูงสุดของญี่ปุ่น 4 สมัย ล่าสุดทีมญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้โพสต์นะฮะสถิติ Head to Head ในการเจอกับทีมไทย บนเวที AFC Champions League ทั้งหมด 4 ครั้ง ปรากฏนะว่าฟรอนตาเล่ไม่เคยแพ้ทีมไทย เอาชนะไป 3 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง โดยครั้งล่าสุดที่พบกับทีมไทยในรายการนี้ก็คือ พบกับเมืองทองยูไนเต็ดในปี 2017 ซึ่งทีมเมืองทองในตอนนั้นนำทัพมาโดย ชนาธิปสงกรสินธีรศิลป์แดงดา และก็ธีรทรบุญมาทันนั่นเองครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันเรามาดูประเด็นข่าวจอบมานกันครับ เอาแล้วยังไงญี่ปุ่นเผยช็อตวินาทีโทรุโอนิกิยืนรอเพื่อนเก่าซีชนาธิปโดยคิดถึงมากเลยนะฮะ เมื่อความเคลื่อนไหวการแข่งขัน AFC Champions League 2023 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม I งานนี้นัดที่ 3 ความเคลื่อนไหวของการแข่งขัน AFC Champions League Super Big Match ระหว่าง BG ปทุมเตรียมตัวเจอทับทางทีมตัวแทนจากประเทศไทย พบกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ดีกรีแชมป์เจลีกลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่น 4 สมัยโดยล่าสุดสื่อช่องทางการของญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้โพสต์ช็อตสุดประทับใจโทรุโอนิกิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เจลีก4สมัย ไปยืนรอที่จะพบกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน หลังจากที่แยกทางกันไป เล่นเอาชนาธิปสงกรสินแนวรุกทีมชาติไทยของเรานั้น ยิ้มแบบไม่มีหุบกันเลยทีเดียว โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้นะฮะถือว่าเป็นการที่เจอและแบบว่าแฮปปี้จริงๆเป็นใครก็คิดถึงนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันดีครับเอาเรื่องยังไงวิเคราะห์บอล ACL 2023 BG เจอกับทางฟอนตาเล่ในช่วงเย็นวันนี้ โดยคู่นี้นะผมเป็นกลุ่ม I นัดที่ 3 ในวันนี้จะเตะกันเวลา 19 นาฬิกาณสนามปทุมธานีสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง True Sports YouTube และก็ BG Channel โดยสถิติทั้ง 2 ทีมที่เคยพบกันในครั้งนี้ และก็สภาพความพร้อมนะฮะทางฝั่งทาง BG ปทุมนั้นก็จะมีวันที่ 20 เดือน25 เดือน 9 2023 แบงคอกชนะ BG ไป 2-0 29 เดือน 9 2023 BG ชนะลำพูนไป 3-0 3 เดือน 10 2023 BG แพ้ยะโฮไป 2-4 7 เดือน 10 2023 สุโขทัยแพ้ BG ไป 1-2 และ 20 เดือน 10 2023 BG ชนะตราด FC ไป 3-0 โดยสภาพความพร้อมในครั้งนี้นะฮะ ก็ทางฝั่ง BG ปทุมนี่อันดับที่ 2 จากศึกไทยลีก ผลงานในเกมล่าสุดนี้เปิดบ้านชนะตราด FC ไป 3-0 ในกลุ่มนี้รั้งอันดับสุดท้ายแพ้รวดไป 2 เกมแรกยังไม่มีคะแนน ความพร้อมในเกมนี้ธงชัยสุโกกีกุนซือ BG ปทุม เกมนี้ยังไม่คงไม่มี 2 พี่น้องตระกูลฟันดี้รวมไปถึงธีรศิลป์แดงดาที่มีอาการบาดเจ็บส่วนแข้งทีเด็ดนำทัพมาโดยชนาธิปสงกรสินที่ต้องเตรียมดวลกับทีมเก่าเป็นครั้งแรกผนึกกำลังกับจักรพันธ์ไพสุวรรณ สารัชอยู่เย็น เฟรดดี้อัลวาเรส พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล และก็อีกอร์เซเกเยฟ ส่วนฝั่งทางด้านของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่นะฮะงานนี้ก็จะมีสถิติ5นัดหลังสุดก็คือวันที่ 24 เดือน 9 2023 โชนันเบเบเร่แพ้ฟอนตาเร่ไป 0-2 29 เดือน 9 2023 ฟอนตาเร่แพ้อัลบิเรกไป 2-3 วันที่ 3 เดือน 10 2023 ฟอนตาเร่ชนะ วุนซานไป 1-0 วันที่ 8 เดือน 10 2023 ฟอนตาเร่ชนะอาวิสปาฟุกุโอกะไป 4-2 และวันที่ 20 เดือน 10 2023 ฟอนตาเร่ชนะอาวิสปาฟุกุโอกะไป 4-2 ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ โดยสภาพความพร้อมของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่งานนี้อันดับ 9 จากศึกเจลีกผลงานเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอาวิสปาฟุกุโอกะไป 4-2 ในกลุ่มนี้รั้งจ่าฝูงชนะรวด 2 เกมแรกเก็บเป็น 6 แต้มเต็มความพร้อมในเกมนี้โทรุโอนิกิกุนซือคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นขาดหลายแข้งดังทั้งชินทาโร่คุรุมายะเรียวตาโอชิมะอาซาฮิซาซากิเจเชียวที่เดี้ยงทั้งหมดเลยถึงอย่างไรก็ตามยังมีแกนหลักทีเด็ดหลายรายอาทิเช่นชูอัลชมิดมาซินโยบาเฟติมบี้โกมิสยาสุโตะวากิสกะทัตสึกิเซโกะและก็อากิฮิโร่อิเอนากะในครั้งนี้ โดยบทวิเคราะห์ในเกมนี้เจ้าบ้าน BG ปทุมนะฮะหลังพิงฝาของจริงเพราะ2เกมแรกเนี่ยแพ้รวดมาแล้วยังไม่มีคะแนนในครั้งในกลุ่มนี้เกมนี้ต้องมีแต้มหากหวังว่าจะพลิกสถานการณ์เข้ารอบต่อไปได้ถึงอย่างไรก็ตามผลงานในลีกชนะรวด2เกมติดๆส่วนเกมในบ้านก็พลาดแพ้แค่หนเดียวจากรายการนี้โดยทีมเยือนคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นกลับมาแกร่งทั่วแผ่นดินกันอีกครั้งโดยชนะรายการนี้ทะยานขึ้นจ่าฝูงแถมผลงานโดยรวมทุกรายการชนะรวดไป3นัดซัดไป9ประตูเกมนอกบ้านกลับมาปลดล็อกชนะหนแรกและเกิดขึ้นในรายการนี้กันอีกด้วยทั้ง2ทีมเจอกันมาในเกมอุ่นเครื่องปี 2022 คาวาซากิฟรอนตาเล่ชนะไป 3-1 ในครั้งนี้นั่นเองครับก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะเชียร์สโมสรไทยของเรากันด้วยครับแล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงกุนซืออุระวะเปลี่ยนแผน ผู้เล่น 11 ตัวจริงนัดดวลกับโปฮังสตีลเลอร์นะโดยทางอุระวะเรดมีคิวทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการสโมสร AFC Champions League 2023 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 เปิดบ้านพบโปฮังสตีลเลอร์ทีมจากเกาหลีใต้มาเซียสกอซ่ากุนซือชาวโปแลนด์ของอุระวะให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นให้แตกต่างจากเกมลีกโดยมาเซียสกอซ่ากุนซือชาวโปแลนด์ของอุระวะเรดทีมดังในศึกฟุตบอลเจลีก 2023 และต้นสังกัดของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเปิดเผยความพร้อมก่อนเกมฟุตบอลใน AFC Champions League 2023 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 กับโปฮังสตีลเลอร์ทีมจากเกาหลีใต้ผมคิดว่าเกมกับโปฮังเป็นเกมที่สำคัญที่สุดแล้วผมอยากทำทุกอย่างเพื่อจะมุ่งสู่ชัยชนะในปัจจุบันผู้เล่นทุกคนก็แสดงให้เห็นสภาพที่ดีใน2เกมล่าสุดนี้เราต้องจัดการเรื่องนี้อย่างเหมาะสมเกมวันที่ 24 ตุลาคมนี้เราจะไม่ใช้ผู้เล่น 11 คนแบบเดียวกับที่เราเล่นกับคาชิวะเวเรโซนา และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ